สิ่งที่ลูกจ้างรอคอยนะครับก็คือวันเงินเดือนออกบางคนนะครับเงินเดือนไม่ออกเนี่ยก็เอาบัตรไปกดเงินสดแล้วก็เอามาใช้ก่อนพอเงินเดือนออกก็ดีใจเอาเงินเนี่ยครับไปโปะรายจ่ายที่เรามีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วส่วนใหญ่ตามที่ทำงานนะครับก็จะกำหนดวันที่เงินเดือนออกไว้เรียบร้อยตรงตัวทีนี้มันมีปัญหาว่าเมื่อถึงวันที่เงินเดือนออกแล้วเนี่ยนายจ้างไม่จ่ายเงินอย่างเงี้ยครับจะทำยังไงดีเรื่องแรงงานเนี่ยครับมันมีปัญหามากถ้าปล่อยให้ทุกคดีนะครับขึ้นไปสู่ศาลเนี่ยคดีก็คงจะล้นศาลดังนั้นนะครับเขาก็เลยคิดหาวิธีที่จะให้คดีมันน้อยลงโดยการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนก็เลยจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาหน่วยหนึ่งนะครับเพื่อจะดำเนินการตรงนี้ให้คดีมันน้อยลงหน่วยงานนั้นก็คือกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานที่นี่ครับเขาจะมีพนักงานตรวจแรงงานซึ่งพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยมีอำนาจอยู่เหมือนกันนะครับสามารถเรียกนายจ้างและลูกจ้างมาคุยกันได้แล้วก็มีอำนาจที่จะสั่งให้นายจ้างทำตามข้อกฎหมายได้กรณีที่นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างนะครับลูกจ้างสามารถวิ่งไปพบพนักงานตรวจแรงงานได้เลยพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเรียกนายจ้างมาคุยได้ว่าเอ๊ะปัญหามันคืออะไรทำไมคุณไม่จ่ายค่าจ้างแล้วถามว่าจะพบพนักงานตรวจแรงงานได้ที่ไหนตามต่างจังหวัดนะครับเขาจะมีสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับสามารถไปที่นั่นได้เลยแล้วก็แจ้งเขาส่วนในกรุงเทพนะครับไปที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยครับกรณีที่นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างนะครับเรามีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปแจ้งตำรวจเลยครับอันนี้เป็นยาขั้นแรงเลยเพราะว่าการที่นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างเนี่ยเป็นความผิดทางอาญาซึ่งมีโทษปรับและจำคุกสามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้มาดูข้อกฎหมายกันบ้างนะครับนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยครับถ้าตกลงจ่ายค่าจ้างกันเป็นรายเดือนเนี่ยนายจ้างจะต้องจ่ายให้ลูกจ้างอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งหรือว่าถ้าตกลงกันเป็นอย่างอื่นนะครับก็ต้องเป็นประโยชน์ต่อลูกจ้างจะตกลงกันยังไงก็ได้แต่ว่าต้องเป็นประโยชน์ต่อลูกจ้างและเมื่อเลิกจ้างกันแล้วนะครับนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างภายใน3วันนับแต่วันที่เลิกจ้างโทษของการไม่จ่ายค่าจ้างนะครับอันนี้นายจ้างควรจะรู้นะครับมีโทษสูงสุดนะครับจำคุก6เดือนแล้วก็ปรับ 100,000 บาทนะครับซึ่งถ้าหากลูกจ้างไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วเนี่ยแล้วก็นายจ้างแพ้เนี่ยนายจ้างจะต้องมีโทษทางอาญาดังที่กล่าวมานะครับเงินทองเป็นของนอกกายถ้ายังไม่ตายก็ต้องหาใหม่นะครับทั้งหมดนี้คือวิธีแก้เผ็ดนายจ้างจอมเบี้ยวหวังว่าทุกท่านคงจะได้เงินเดือนคืนนะครับ